ผัดกะเพราหมูสับใส่หน่อไม้จ้า มันก็ต้มจืด ต้มจืด ต้มจืด อร่อย อร่อย ใส่พริกกระเทียม แล้วก็สิเอาหมูสับลง หมูสับลง จะเฮ็ดหลายหลาย เฮ็ดหลายแล้วเหลือหลาย กินดู มาแค่มาคนที่มาค่ะ ผัดกะเพราหมูสับมากินด้วยกันอร่อยค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็ต้มจืด ใส่กระเทียม ใส่พริก ใส่ซอสฝาเขียว ใส่ปรุงรส เครื่องปรุงรส จากที่ชอบ ใส่รสดี ใส่น้ำตาล น้ำมันหอย ใส่ทุกอย่างเครื่องปรุงรสให้อร่อยอร่อย รสผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่ซอส ใส่ซีอิ๊วหวาน เพื่อสร้างสีสัน เหี่ยลงพื้นไปมื้อหนึ่ง อันนี้เขาเห็นฝุ่นเหี่ยอยู่พื้น เอาหน่อไม้มาจากบ้านสวนมื้อเช้านี่ สับมาใหม่ๆ สดๆ สับแล้วก็มาต้ม เช้านี่ก็แกงใส่ไข่มดแดง กินเช้า กินเช้ากินเที่ยง เย็นมาก็มาผัดหมูสับ ผัดกะเพราหมูสับใส่หน่อไม้ ต้มไว้มื้อเช้าพี่น้อง เกิดเบิดปีเบิดชาติ แล้งปานใดก็เกิด แล้งก็ได้กิน ฝนก็แฮ่งเกิดหลาย เดี๋ยวนี้ก็ถืกฝนก็ได้มาแล้วเจ็ดแปดหน่อ ขึ้นซากลาก